สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ นอยมัดรวมมาอีกแล้วครับ นอยมัดรวม ชุดเด่นครับ ชุดเด่นตามนี้เลยนะครับ ชุดเด่นของนอยมัดรวมวันนี้นะครับ ตามนี้ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ชุดเด่นนะครับ อย่าลืมไปกลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับ ต่อไปมีอีกชุดรองครับ ชุดรอง อันนี้คือชุดรองนะครับ ชุดรองกระดาษโดนน้ำครับ น้ำเปียกไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับยังดูได้ ชุดรองนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวนี้คือคำเตือนของทางช่องครับ คำเตือนของทางช่อง เป็นสื่อกลางในการเสี่ยงโชคนะครับ เป็นแนวทางในการรับชมเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกรูปแบบนะครับ หวยที่ได้มาคือทางสถิติทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สวัสดีครับ